ข่าวเศรษฐกิจนะคะไปเริ่มกันที่การลงทะเบียนผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะเพื่อรับสวัสดิการจากภาครัฐ 3 ธนาคารเฉพาะกิจของทางรัฐค่ะก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนี้ค่ะ นายพลชัยธีระเวชรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.พร้อมด้วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินผู้แทนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.และธนาคารกรุงไทยเชิญชวนประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป โดยต้องเกิดก่อนวันที่ 16 สิงหาคม 2541 และเป็นผู้ว่างงานหรือมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทในปี 2558 ลงทะเบียนในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อรัฐบาลจะบูรณาการฐานข้อมูลนำไปใช้ในการจัดสวัสดิการให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อยในอนาคต ซึ่งก็จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อยอย่างยั่งยืนคาดว่าจะมีประชาชนลงทะเบียนประมาณ 3-5 ล้านคนจากผู้ที่มีรายได้น้อยทั้งหมด 20 ล้านคน ซึ่งหากมีการลงทะเบียนได้ตามเป้ารัฐบาลจะสามารถวิเคราะห์สวัสดิการรัฐใหม่ๆให้กับประชาชนที่มีรายได้น้อยได้เร็วขึ้น ทั้งนี้ผู้มีรายได้น้อยที่ประสงค์จะลงทะเบียนแต่เจ็บป่วยหรือว่าอายุเกินกว่า 70 ปีหรือเป็นผู้พิการไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนด้วยตนเองได้ก็สามารถที่จะมอบอำนาจให้ผู้อื่นลงทะเบียนแทนได้แต่ต้องแสดงหลักฐานเช่นใบรับรองแพทย์ค่ะ